เดี๋ยวสับหน่อนี้ก่อน
มีจักหน่อ
สองหน่อ
โอ้ หน่องาม โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็พามาหาหน่อไม้ มาสามคนคือเก่า <laughs> พุ่นอีกผู้หนึ่งอยู่พุ่น
ในป่าครับ
อยู่ในป่าพุ่นนะคะ อันนี้มาป่าเก่าอีกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีบ่ เพิ่นว่ามีคนมาหาแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน มาหาไปนำกัน มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง
ครับผม
เห็นแล้วเด้นี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้
ไป สิเอาหน่อนี่นะพี่น้อง ตาเต่ามัน ว้าย
โอ้ บ่เซียน บ่เซียน
โอ้ย ตายแล้ว นี่จ้าพี่น้อง ปลาเก่าเฮา <laughs> มาเคลียร์เอาขี้เก่าเขาเจ้า
มื้อนี้เฮาเดี๋ยวนอนนั่งดี
มื้อนี้ว่าสิมาหาหน่อนางดินจ้าพี่น้อง มันจั่งหวานดี เอาไปต้ม ไปต้มไว้กิน
หน่อนางดินเรา นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มันต้องไปเอาข้างนั้นมั้ง เสียมไหม
อันนี้โยนมานี่ก็ได้ โอ้ย งามคักพี่น้องพุ่นน่ะ งามเนาะ งามบ่จ้าพี่น้อง ขาวงามดีเนาะ
อันนี้เหี้ย
ใช่ โอ้
อันนี้ตาเต่า
ตาเต่า
เต่าแต่หางงาม
หน่อนี้งามงาม นี่พี่น้อง งามอยู่ หน่อนี้
คือนอนในดินก็คัก มันน้อยเด้พุ่นน่ะ
โอ้ พุ่นน่ะ
เห็นบ่
เห็นหัวน้อยๆหนึ่ง แต่ว่าเอาออกมาละหัวบักใหญ่ หน่อบักใหญ่ บ่เป็นหัว นึกว่าสิหน่อน้อย <laughs> เด้อพี่น้อง ขาวงามดี มีอีก
ต้องเคลียร์ดีๆครับหน่อไม้ย่ำ
จ้า ฝนมันบ่ตก เนี่ยจ้ะ งาม ฝนมันบ่ตกพี่น้อง
หน่อนี่สิเอายากพี่น้อง
หน่อนี้เอายาก
เพราะว่ามันอยู่ใน
<laughs> มันอยู่ใน อันนี้ฟันนั่นไม้ออกแล้วเด้พี่น้อง หน่อไม้งามๆหักหมด โอ้ย สุดท้าย ได้แค่ฝัน พี่น้อง <laughs> โอ้ งาม ขาวงามดีค่ะ คุณอาจารย์ เขามาก่อเดียว โอ้ อันนี้มันแก่นแล้ว อันนี้บ่คือ อันนี้บ่คือ มันสิเป็นอันนั้นแล้วแต่นะ หน่อไม้มันอันนั้น มันแก่น เบิ่งเนี่ยพี่น้อง <laughs> มันซ้อนกันอยู่พุ้น แต่เอาบ่ได้ดอก มึงมาเอา มาเอาหน่อนี้จ้ะ หน่อนี้ สับใจต้องยับไปพุ้นอีก หม่องนี้มันสิหกแน่พี่น้อง
คนบ่ค่อยเข้ามา มันหก
คนบ่ค่อยเข้ามาตรงนี้ มีอยู่ มันหก <laughs> คนบ่ค่อยเข้ามา หน่อนี้หน่อบักใหญ่เนาะ น่าจะส่ำนั้นละ โอ้ย คุณพี่น้องเอ้ย หน่ออวบๆ งามๆ จ้า พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ อยู่ข้างๆ กันจะมีอีกสองหน่อค่ะพี่น้อง ถางป่าเข้ามาดินี่ โอ้ หน่อนั่นก็งามเนาะ สาม เคลียร์เบิ่งอีก มีสามเลย อุ้ย คืองามแท้
บางเทื่อเฮาก็อยู่บ่ถืกทางมัน
แม่น มันเข้าบ่ถืกทาง ที่พี่น้องว่าเฮาสับหน่อไม้บ่ถืกทาง บางเทื่อมันเข้ายากนะจ๊ะ งาม หน่อนี้หน่อน้อย แต่ว่าขาวงามๆ เด้อนี่ข้างใน โอ้คุณโอ้เป็นตะอ่อนงามแท้
เห็นหน่อยๆ
เออเห็นน้อยๆนึงแต่ว่า งามเด้ค่ะพี่น้องอยู่ในดิน
เมื่อย นะโอ้โหนอนๆคุณ
ว่าเออเอานอนนี่ก่อน โอ้เขามานี่คือหลายแท้พี่น้อง
คนบ่เข้ามาครับ
เออ
คนบ่เข้ามาเพราะว่า มันหก
อันนี้น่าสิได้เลิกอยู่เด้นี่ เหมือนมันจะอ่อนอยู่
ตัดให้ถึงทางได้พี่น้องเด้อ
<laughs> โอ้ พี่น้อง มึงแน่พุ่นน่ะจ้ะ งาม หันมาก่อเก่าได้นี่พี่น้อง
มันขึ้นมาใหม่ครับจริง
<laughs> เฮาเบิ่งบ่เบิด แต่ว่าสับยากในจักหน่อยมันเข้ายาก ก็งาม เอาได้บ่ล่ะ มันนั่น ขึ้นยาก <laughs> งออยู่ทั่วทีบ
นี่พี่น้องครับ เขาเห็นหน่อไม้อยู่ในผุน
มันอยู่ในผุนน่ะจ้ะ
แต่เขาต้องเอาให้ได้นะ
แต่ว่ามันหก
แต่วิธีการเอานี่ มันต้องมีผ้าครับพี่น้องครับ
แต่ผ้าเขาร่อนแล้ว
ผ้ากระด้ามหักครับ
ด้ามหัก
เขาต้องหางเขาไปเอาให้ได้นะ ระวัง มันหนีบตา
หลายน้อยด้วยน่ะเดี๋ยวเห็นน่ะ
ค่อยๆทางไป
สามหนอหุ่นพี่น้องมีตาเตามัน งามอยู่จ้ะ
แต่ว่ามันเอียงไปทางนั้นเบิด
เออ ตอน
เอายาก
เฮาเข่าทางอื่นบ่ได้นอกจากทางนี้
นี่เขาผิดทาง
เอามีดแซะเอาได้บ่
อุ๊ย
โอ้ย คือพืชจังสั่น โอ้ยท่านเอ้ย
ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่มัน ต่ำพอดี
เออเอาไปต้มเอา <laughs> เดี๋ยวนอน เข้ายากเด้พี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะทางนี้กับปลามันเข้าบ่ได้จ้ะ พุ่นอีกทางนึงเป็นตาเต่ามัน เอาได้บ่เนาะ เออหนอนั่นสวยที่สุด <laughs> นี่เด้จ้ะ หนองาม หนอหนึ่งอยู่ไหนพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> เข้าไปถ่ายบ่ได้ เจแล้วสับเอา ได้บ่ล่ะ
ต้องไปเอาที่นั่น
ลงนั่งนั่นติ
ที่ต้องเออ ไปว่านไปแล้ว
เออมาเอานอนนี่ก่อน
ไม่เป็นตาเอา
เออ
อุ้ย
ควรจะได้ปานนี้ โอ้หน่องามเด้พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ โอ้ อันนี้มันขึ้นใหม่เลยพี่น้อง
เดี๋ยวสับหน่อนี้ก่อน
มีจักหน่อ
สองหน่อ
โอ้ หน่องาม นี่จ้ะ สวย ใส่อีกหน่อหนึ่ง ทางนั้นบ่ โอ้ นั่นเด้พี่น้อง มันขึ้นใหม่ หน่อไม้ความขึ้น แต่ก็มีคนมาเอาเรื่อยๆ เนาะ เด้ ได้ละ โอ้ น้อย หน่อน้อย ต้มแซ่บ อันนี้กอเดียวกันจ้าพี่น้อง
หน่อส่ำนี้กำลังแซ่บ
เออ แม่น
กำลังต้ม
อยู่ดินอยู่เคิ่งหนึ่ง เขาถืกทางบ่ทัน อุ้ย งาม สับง่ายพร้อม
ได้
อยากได้ส่ำนี่แหละ มันงาม แซ่บพร้อม มันงามอีหลีพี่น้องนะ เบิ่งหน่อมันนะ พุ้นนะจ้า อีกหน่อหนึ่งอยู่ทางนี้ พอละ เดี๋ยวจับเอาเอง พี่น้องเห็นบ่จ้า อยู่ข้างในพุ้นน่ะ เอายากคัก พุ้นน่ะ อยู่ในคักเด้อนี่ บ่รู้ว่าจะเอาได้บ่ มาลุ้นนำกัน โอ้ เอาออกได้บ่ นี่ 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 เดี๋ยวสิเอาให้นี่ ปึ๊บ ไป ไปเลย
ได้ปะ
ได้ โอ้โห ใหญ่มาก พี่น้อง พุ้นน่ะจ้า ใหญ่งามคัก <laughs> ให้เบิ่ง <laughs> ยังมีอีก
ค่ะ ค่ะผม
ได้บ่
เห็นนอนข้างใน
ไม่เสียบตาโอ้ยอีกหนออยู่ข้างในเฮ็ดจังไดเนี่ย
ระวังเด้อ นั่นแหละหมายถึงนอนนั่นแหละที่มันเอาบ่ได้
เนี่ยนอนน้อยๆเนี่ย
ไปซับทางนอก
บ่น้อยหลายเด้พี่น้องนอนนี่แฮงสูงคัก หน่อไม้นอนนี่ต้นไอ้
แค่นี้เนาะ
กอนี่ออกรอบกอเลยพี่น้อง มาเบิ่งดูสิได้หลายคือมื้อนั้นบ่สามคน พู้นน่ะโอ้พี่น้อง
อ้อมไปหันก็มีนออีก
งาม พี่น้อง ข้างในนะจ๊ะ กอนี่ก็รอบกออีกคือเก่า อุ้ยพุ่น นี่ ได้บ่ที่ข้างนั้นก็มีอีกหน่อหนึ่ง พุ่นทั้งพุ่นก็มีอีกแต่ว่าเราจะเอาข้างนี้เข้ากันผุนมันอยู่ข้างนั้น เอาข้างนี้ก่อน
วางด้ามเสียมเด้อเดี๋ยวสิหันมา
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คุณอาจ้า มีแต่หนองามๆ เบิ่งเด้อจ้าจะให้เบิ่ง คุณอาจ้า พี่น้องเห็นบ่ น้องกำลังกิน เนาะ งามค่ะ
เอาสิซับหน่อไม้ขาด เออน้ำก็อย่าเกาะเลย
อุ้ย
ค่าน้ำ
ท่าน้ำ นอนนั่นให้งามคักนอนข้างในหั่น นอนข้างในขาวๆเด้ มันอยู่ในดินเครื่องหนึ่ง
สับข้างไหนมันถึงจะได้
ได้ปะ
พูดอีกนอนหนึ่ง
ว่ะ โอ้หลายเด้
พูดน่ะ
เป็นรอบก่อเลยยังวะ ที่น่ะ
ได้ดึงหัวได้หรอน้ำก็ได้
โอ้ เดี๋ยวสิไปทางพุ่นดอก
เจอน้องไม่หลายซับยาก
ซับ เจโมกะเอิญค่ะพี่น้อง
โอ้ยซับบ่ได้
ได้ปะ
เดี๋ยวฟ้าไฟ
เยี่ยมทางเข่าค่ะพี่น้องมันเข่ายาก สับยาก แต่ว่านอมันหนังงาม <laughs> มองบ่เห็นหรอก
โอ้บ่ได้นอน จับถึงเลยล่ะ
เอามาโหลด ซ่อมต้มเอา งามอยู่หน่อมันนะ
โอ้ยซับบ่ได้ฮะหน่อไม้งามอยู่เอื้อยซับบ่ได้ เอื้อยบ่แม่นเซียนเสียมเด้ อันนี้ก็ทาให้เอื้อยซับใบให้มันสิขาดก่อนค่อยทา
งามงามงาม
โอ้ยบ่ทันได้ตั้งทาอยู่
ออกแล้วติ
ถือแกะมัน
<laughs>
เอา
คือง่ายแท้
เสียงไง
ยังว่าเสียใหญ่กันนั่นอยู่เด้น่ะ
ละ
โอ้ หน่อบักใหญ่พี่น้อง งามพร้อม
เก็บให้มันเบิด
พี่น้องเอ้ย เต็มกระตาแล้ว อีกกระตาหนึ่งก็เต็มแล้ว พี่น้องน้องงามงามจ้า พออีกแล้วกอนี่กอนี่หน่อยนึง เดี๋ยวให้พี่มกเป็นคนจับ
โอ้ มาพี่น้องมา
หน่องามคักนะโอ้ตายก็ เออต้องขอข้างนั้นก็สิได้ มีอีกหน่อหนึ่งมันบ่เห็นซ่อนอยู่ข้างนั้น รอบก่อยแล้วพี่น้องข้างนี้ข้างนี้ เนี่ยอยู่ในซอกน่ะ มีบ่ กระตาเต็มแล้ว
เดี๋ยว
กระตาห้องก็เต็มแล้ว เอาสอบไปใส่
เอาไป
โอ้เต็มตาเลยเว้ย
เต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้ว
เจมุก <laughs> เมื่อยปะ <laughs> เต็มตาเลยพี่น้อง <laughs> น้ำเอื่อยก็เต็มกระตาอีกจ้ะ
เดี๋ยวจะไปใส่กระสอบก่อนครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เปลี่ยนกระสอบปะ
นี่พี่น้อง โอ้ยงาม นี่
หาหน่อไม้บ่
อีกแล้วนี่พี่น้อง <laughs> งามค่ะ มาจ้าพี่น้อง มาที่นี่ เอาหน่อไม้มาไว้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ งาม คิดว่า <laughs> สิได้เต็มสอบอีกคือเก่า เดี๋ยวมาเบิ่งว่ารอบสองเฮาสิได้หลายปานใด คัน EP นี้โดน คันรอบนี้โดนกะสิเฮ็ดเป็นสอง EP ได้จ้าพี่น้อง
จ้า ตอบแทน FC
จั่งบ่ได้เบิ่งโดน เบิ่งไปทีละ EP
มันอ้วน
เป็นตาฮัก อันหน่อน้อยๆ เฮาสิไปต้ม แล้วก็หน่อใหญ่เฮาสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้เปรี้ยว
แกงใส่ปลาคอใหญ่ พอดีตัว
พอดีสอบ
หน่อไม้ส้มใหม่เฮาเอาไว้แกงใส่ปลาขี้ขลาดมื้อดำนา
ปลาขี้คร้านติ
ปลาขี้คร้าน พอดีมันก็จะ
เบิ่งพี่น้อง
หน่อไม้ส้มก็จะเป็น
เกือบเต็มสอบ รอบเดียว
เดี๋ยวเฮามาใส่อีก
ไปอีก เดี๋ยวเฮาเข้าไปอีกรอบสอง
โอ้
รอบแรกเกือบเต็มสอบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้าป่าอีกรอบสองว่าสิได้หลายปานใด
แม่น
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้า
ไปจ้ะ